ไหนขอเสียงแฟนคลับคนหล่อหน่อย ดิฉันว่าไม่รู้ว่าปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่ เพราะ 12 คนนี้กว่าจะรวมตัวกันได้ยากเหลือเกิน เพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคนหล่อมากๆ
ระวังเธอจะเหงาเธอมาถูกใจเขาให้ทำยังไง คนมันกำลังเศร้าถ้าเกิดวันไหวไปกันไหมก็เธอกันนะถ้าหากมันคลิกให้ทำยังไง รู้ว่าฉันจะไม่ปล่อย ขอบคุณครับ วันไหวไปกันไหมก็เธอกันนะถ้าหากมันคลิกให้ทำยังไง รู้ว่าฉันจะไม่ปล่อย
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับหนุ่มหล่อมากๆทั้ง 7 คนค่ะ
วันนี้มีแฟนคลับตัวเองมาด้วย แล้วก็ได้ข่าวว่าห้างเขาฝากแฟนคลับมาเชียร์นิดหน่อย
อ๋อเหรอ อ๋อเหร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 อ
ฮะคืออย่างนี้ถึงผมจะไม่ค่อยหล่อมากๆเนี่ยแต่ว่าผมอร่อยมากๆ
อ่า
เดี๋ยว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  คุณแย่งผมไปเล่น
อ้าว
คุณแย่งอร่อยผมไป
เดี๋ยว
เราตกลงกันแล้วว่ามุกนี้ผมจะเอาไปใช้ก่อน
อ๋อโอเค
เข้ากับคอนเสิร์ตนี้ไหมหล่อมากๆทำไม
ทำไมอะฮะ ผมว่าไม่ได้หรอ
ถ้าเป็นตีมากๆอะเออใช่
ไม่ผมน่ารักไง
อ๋อน่ารัก
วันนี้คุณพกความหล่อมาแค่ไหนครับ
เอามานิดหน่อยฮะ
อ๋อมาเนี่ย
ทำไมฮะ
เก็บไว้วันจริง
อ๋อ
โอ้โห
วันนี้มานิดเดียว
ดิฉันอยากทราบว่าบนเวทีคอนเสิร์ตจะมีคนมาร่วมจอยไหมคะ
ร่วมอะไรนะ
จะมีมาจอยไหม
มาร่วมจอยหรือเปล่าไม่รู้แต่จอยอาจจะมาร่วมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มี skill เต้นอยู่เล็กน้อยมากๆแต่ว่า
เหรอเหรอ แล้วยังไงเราเด่นตรงไหน
ตั้งใจจะ หาการเล่นดนตรีบางอย่างที่เรากำลังเตรียมตัวอยู่ขึ้นไปโชว์บนเวทีคอนเสิร์ต
เหรอเหรอเหรอ
ใช่ฮะ
คืออะไรคืออะไร
ยังบอกไม่ได้ตอนนี้ครับ
ผมบอกพี่ทีมงานเข้าไปนะว่าผมอยากจะแบบมีสลิงห้อยโหนตีลังกาอะไรอย่างเงี้ย
ขนาดนั้นเหรอ
ใช่ผมชอบอะไรพวกเนี้ยอยากให้แพ้จันเจ้าเลย
อ๋อขนาดนั้นเลยเหรอ
ประมาณนั้น
คือคุณ อร่อยไม่มากแต่ถ้ายากเยอะอะไรเงี้ยเหรอ
รู้ได้ไงว่าผมไม่อร่อย
เออ
เดี๋ยวจะเอาความสามารถออกมาครับผมครับก็อย่างที่บอกว่าเวทีนี้เราอยากจะให้แบบว่าร่วมกับศิลปินพี่ๆหลายคนอย่างเงี้ยใช่ไหมครับอย่างพี่บอยอย่างเงี้ยครับเมื่อกี้ก็ได้เต้นคู่กันไปแล้วใครอยากจะรู้ว่าบนเวทีจริงเราจะมี battle กันจริงๆก็ได้ไงครับหรือว่าจะแบบเป็นกลุ่มแข่งกันก็ได้ฮะ
เหรอ
ใช่ครับผม
นอกจากร้องและเต้น
ร้องแล้วนอกจากร้องและเต้นครับก็เมื่อกี้พี่สนบอกว่าอยากตีลังกาแล้วใช่ไหมฮะก็ชอบไอเดียการโหนสลิงมากอยากจะโหนคู่ไปกับพี่สนเนี่ยครับไปหาแฟนๆทั่วหอครับ
เราเหาะไปด้วยกัน
เหาะไปด้วยกัน
เหาะไปด้วยกัน
เหาะไปด้วยกันเลย
เดี๋ยว คุณรู้หรือเปล่าการขึ้นสลิงอะมันต้องมีการรัดรึงเกิดขึ้นนะคะ แล้วมันจะแบบโอ้โห แบบแน่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณ
ไม่เป็นไรครับตอนนั้นผมแข็งแรงมาก
ครับผม
เออดี เดี๋ยวนี้พระเอกเขามีการโฆษณาชวนเชื่อกันนี้แล้วเหรอเนี่ยเต๋อ
ครับ
ทุกคนนะมีแฟนคลับหมดเลยไหนแฟนคลับเต๋ออะ หล่อเลยนะมึง โอ้ คอนเสิร์ตหล่อมากๆคุณคิดว่าคุณมีอะไรเข้ากับคอนเสิร์ตนี้คะ
ครับ คำถามคุณมีความดูถูกอยู่ในนั้นสูงมากครับผมคุณกะละแมครับ
ดิฉันจะรักคุณเป็นพิเศษอะค่ะคุณเต๋อพี่พูดจริงๆ
นี่ ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาพูดถึงความหล่อลองมองแบบทะลุหน้าตาผมเข้าไปนะ
ทะลุเข้าไปเลย
ทะลุไปเลยอย่าไปสนใจภายนอกครับ ข้างในผมหล่อมากนะครับ
จะงัดอะไรออกมาสู้เหล่านี้คือเขาเทพกันทั้งนั้นนะคุณ
คือคนนี้เขาอาจจะมีสายร้องเพลงสายเต้นผมเป็นอีกสายหนึ่ง
สายอะไร
เอาผมสาย 14 จากราชวัฒน์มา ครับแล้วก็มาลงตรงแถวแถว เทเวศ
ใครนี่ถาม เนี่ยเข้ากับคอนเสิร์ตที่สุดอะจริงๆ อันนี้ใช่ อีคนอื่นนะก็ต้องเล่นตลกบ้างพูดจาบ้าบอคอแตกเต้นโชว์นี่นะอยู่เฉยๆมองไปข้างหน้าสิ ต่อคะ
ครับผมขอบคุณครับ
พี่จะไม่อ้อมค้อมพูดพร่ำทำเพลงนะคะ
ครับ
ขอดูซิกแพคหน่อยสิคะ
โอ้ อยากดูเนี่ย
เออ
ได้ฮะถ้าทุกคนไปวันจริงครับ
ฮะ
ถ้าทุกคนสัญญาว่าไปวันจริงฮะได้แน่นอน
คุณจะบอกว่าบนคอนเสิร์ตจริงคุณจะถอดเสื้อโชว์ซิกแพคเนี่ยเหรอ
โชว์มั้ง
แล้วบอกได้แน่นอน
ก็จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้คือเรากำลังแบบว่าประชุมกันอยู่กับพี่ๆไงเราพยายามเตรียมโชว์ที่ดีที่สุดให้
ประชุมไอ้พวกนั้นดูไม่ค่อยรู้เรื่องเลยเรามีประชุมกันด้วยเหรอวะนั่นอะไรพวกนั้นไม่รู้เรื่อง
มีครับผมมีฮะ
เหรอ
ประชุมกันเครียดมาก
เครียดมาก
ทุกวันนี้เครียดมากครับตี 2ตี 3ได้นอน
ว่าจะแสดงอะไรดีอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ เต้นได้ไหมเราอ่ะ
ก็
พอได้นิดหน่อย
อาจจะได้อาจจะได้
ได้
ครับผมก็ ผมเชื่อว่าทุกคนคงมีอะไรเด็ดๆเก็บไว้ในใจนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวถึงเวลาคงจะปล่อยออกมาเต็มที่เหมือนกัน
ครับผม ตอนนี้พวกเราก็พร้อมกันนะพร้อมกันส่วนหนึ่งแล้วแต่ว่า ต้องถามอีก5คนที่ไม่มาดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง แต่เราไม่ควรพูดถึงอีก5คนนะเขาไม่มาช่วย
พูดถึงเขาหน่อย
เฮ้ย
เราพูดถึงมีทั้งใครนะฮะเจมส์จี มาร์คปริน พี่ฮั่นแกงส้มพี่ปีเตอร์ ที่ไม่มาที่ไม่ได้มานะก็ ทำไมไม่มาก็ไม่รู้
เขามีงานอะไร
ใช่ครับพี่ฮั่นเขาเต้นเก่ง ผมก็เห็นว่าแบบการเต้นมันเป็นอะไรที่ต่อยอดได้เยอะ
ครับผม
ใช่ทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วยแล้วก็สุขภาพดีครับแล้วก็ พิธีการ ยังนะแต่ก็มีดูคลิป คือพวกเรานักแสดงช่องสามเตรียมตัวเยอะมาก
ครับผม
เพราะว่าแต่ละคนน้องกั้งนี้
ครับผม
The Star ทุกคนนี้
ครับผม
เป็น
มืออาชีพอยู่แล้ว
พวกเราต้องสู้
ครับผม
ไม่ได้ไปไหนไกลครับผมกับพี่เต๋อก็ต้องเตรียมตัวเยอะเช่นกันครับผม
ฮะ
พี่เต๋อครับ
อ้าว ทำไมมาเร็วอย่างเงี้ย
รอก็ดีฮะพวกเราก็มั่นใจมากๆครับผมว่าเราเตรียมโชว์พิเศษที่ทำให้ทุกๆคนเนี่ยถูกใจแล้วก็รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอน
คือต้องบอกว่ามีเซอร์ไพรส์หลายอย่างมากซึ่ง โอ้แทบจะไม่มีโอกาสได้เห็นแล้วก็ไม่เคยเห็นมาก่อนที่พวกเราจะทำกันนะครับแล้วก็คิดว่า โอ้มันน่าเสียดายมากถ้าไม่ได้ดูกันแล้วก็ทั้ง12คนนี่ก็เตรียมแบบแต่ละอย่างเต็มที่มีทั้งแบบ อุ้ยแต่อุบต้องอุบไว้ก่อนจริงคือมันบอกไม่ได้ครับเพราะว่ามัน
เต๋อจะขึ้นสลิงใช่ไหมฮะจะเหาะทั่วหอ
แล้วที่ตกลงว่าอุบไว้คืออะไรครับผม เดี๋ยวอันนี้ไม่รู้ต้องลองดูแต่อาจจะต้องมีคนขึ้นสลิงแต่ไม่บอกว่าใคร ครับ เตรียมอะไรครับ
เตรียมอะไรมาเหรอครับเตรียมอย่างแรกนะครับเตรียมใจมาแล้วครับใจนี้แล้วก็ร่างกายนะครับเพราะเราก็พร้อมกันทุกคนเนาะนะฮะก็ผมเชื่อว่าคอนเสิร์ตนี้นะครับแฟนๆที่อยากเห็นอะไรแล้วไม่เคยเห็น ที่นี่ได้เห็นแน่นอนครับผมหล่อมากๆครับ
ครับ
ไกลกว่านี้
ก็โอ้โห พูดให้ทั่วถึงนะก็พูดถึงโดยรวมแล้วกันคือว่าพวกเราแต่ละคนก็คงมีทีเด็ดของตัวเองอยู่แล้วแล้วตอนนี้เราก็ได้ แชร์กับพี่ๆทีมงานว่าจะปั้นแต่งไงให้ลงตัวที่สุดแต่ผมอยากจะพูดถึงสิ่งที่ทุกคนจะได้เห็นบนเวทีนี้บางงานอาจจะได้เห็นแค่แบบว่า2คนเดอะสตาร์คนหนึ่งนักแสดงคนหนึ่งแต่ว่างานนี้12คนครับอยู่บนเวทีเดียวกันผมว่า
นี่คือยังไม่นับแขกรับเชิญนะ
ใช่นี่มันเป็นความคุ้มค่าของคนดูผมว่าทุกคนควรจะไปดูครับ
ครับผมก็งานนี้ฮะก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากครับสำหรับกั้งเลยเพราะว่าอย่างกั้งคือเพิ่งน้องใหม่เพิ่งเดอะสตาร์ปีนี้ด้วยครับแล้วก็เจอพี่เหมือนพี่เลยเหมือนพี่เกรทเลยครับผมก็รู้สึกดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆทุกคนฮะก็อย่างที่บอกว่าจัดเต็มแน่นอนยังไงก็อยากให้ไปดูจริงๆครับโอกาสนี้หายากมากครับ
ครับ ครับผม
อีกอย่างหนึ่งคือครั้งนี้ผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่มากกว่าคอนเสิร์ตเนาะเพราะว่าผมไม่ได้มีแค่เรื่องร้องเพลงหรือว่าเต้นอย่างเดียวอาจจะมีอะไรที่เช่นอาจจะมีละครเล็กๆน้อยๆเรียกว่าเป็นความบันเทิงเต็มรูปแบบแล้วกันครับผมสำหรับคอนครั้งนี้ครับ
และที่สำคัญนี่คือพรุ่งนี้ฮะเราเปิดขายบัตรกันแล้วด้วยครับ
ฮะก็ใครจะซื้อบัตรซื้อที่ไหนครับพี่เต๋อ
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเลยครับผม
ครับผม
ครับผมคอนเสิร์ตวันที่ 31 มกรานะครับมีรอบบ่าย 2 และ 1 ทุ่มครับผม